วันนี้ก็ได้เปิดใจมาใช้รถไฟฟ้านะครับ บริษัทเราเนี่ยใช้โฟล์คลิฟท์คันเก่าเนี่ยเป็นระบบรถน้ำมันนะครับ มาก็ประมาณ สิบกว่าปีแล้วแหละ ปกติเราต้องไปซื้อน้ำมันมาเติมตรงนี้ แล้วก็มาโยกใส่โฟล์คลิฟท์เดิม พอเราเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยตรงนี้เราตัดออกไปเลยนะครับ ลดขั้นตอนลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ ผมก็ถามไปเยอะตั้งแต่วันแรกเลย ทางเจ้าหน้าที่ตอบทุกเรื่องนะครับ ไม่มีกั๊ก
รถไฟฟ้านี่ดีกว่ารถน้ำมันแรงกว่าด้วยครับ
สวัสดีค่ะ เปรี้ยวจาก VORTEX นะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถไฟฟ้าแบตลิเธียมรุ่น H โฟร์ กันนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสมพงษ์ฤทธิ์สัจจารุ่งเรืองนะครับ เป็นพนักงานของบริษัทเวลสเตนเลสสตีลอยู่ตำแหน่งหัวหน้าแผนกขนส่งนะครับ วันนี้ก็ได้เปิดใจมาใช้รถไฟฟ้านะครับ บริษัทเราเนี่ยใช้โฟล์คลิฟท์คันเก่าเนี่ยเป็นระบบรถน้ำมันนะครับ มาก็ประมาณ สิบกว่าปีแล้วแหละ ทีนี้ด้วยที่ว่าทางผู้บริหารเราเนี่ยก็เล็งเห็นว่าเราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้ทันตามโลกเนาะ ก็เลยเสนอว่าจากรถน้ำมันมาเป็นรถไฟฟ้าดีไหม ซึ่งก็มีการตัดสินใจมีการพูดคุยกันนะครับ แล้วก็มีการได้ขอทดลองเข้ามาใช้ก่อน หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ว่าเป็นยังไงก็โอเคนะครับ ในเรื่องของการทำงาน การยกน้ำหนักก็โอเคผ่าน ก็มีข้อเปรียบเทียบข้อแตกต่าง เพราะปกติรถน้ำมันเราเนี่ยเราจะมีการ maintenance นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่องก็ต้องเปลี่ยนตามระยะเวลา แต่ที่เราตัดสินใจมาเลือกรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยคือเราก็จะตัดเรื่องของน้ำมันเครื่องกรองเครื่องออกไปนะครับ เรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็นโซล่าเราก็ไม่ต้องมาเสียตรงนี้แล้ว เพราะเนี่ยปกติเราต้องไปซื้อน้ำมันมาเติมตรงนี้ แล้วก็มาโยกใส่โฟล์คลิฟท์เดิม พอเราเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยตรงนี้เราตัดออกไปเลยนะครับ ลดขั้นตอนลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการ save ไปได้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลา maintenance นี่เท่าที่ถามสอบถามทางเจ้าหน้าที่นี่ก็คือว่าจะมีในส่วนของน้ำมันเฟืองท้ายกับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับอันนี้ก็คือประหยัดของเรื่องของ maintenance ไปอีกนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยจากที่ทดสอบมาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็ถือว่าโอเค แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่ามันเหมือนว่าเป็นการช่วยรักษาโลกร้อนเนาะลดมลภาวะทางอากาศ แล้วก็ไม่มีเสียงแล้วตอนนี้ก็คือรวมๆแล้วก็ happy ครับในระยะแรกๆ แล้วขอดูผลระยะยาวหน่อยว่าการทำงานของแบตเตอรี่อ่าเป็นยังไงมอเตอร์ขับเป็นยังไง
จากตอนแรกนะคะที่ลูกค้าเนี่ยเขามีความกังวลว่าถ้าเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยกำลังรถไฟฟ้าเราเนี่ยจะสู้รถน้ำมันที่ลูกค้าใช้อยู่ได้หรือไม่นะคะ เนื่องจากว่าหน้างานเนี่ยมีแรมมีทางชันนะคะ ที่จะต้องยกสินค้ายกตัวชิ้นงานเนี่ยผ่านทางนี้นะคะ ก็เลยมีความกังวลว่ากำลังรถเราเนี่ยจะใช้เพียงพอไหมนะคะ เดี๋ยวให้พี่เล่าให้ฟังหลังจากที่ได้ลองใช้อะค่ะ
หน้างานของของทางบริษัทเรานะครับ ก็อย่างจะเห็นครับมันมีแรมขึ้นตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ทางลงสองอีกหนึ่งจุด ซึ่งเนี่ยมันจะชันนิดนึง นี้เราก็ตอนแรกก่อนที่ตัดสินใจซื้อเนี่ยเราก็กังวลในเรื่องของการแบกน้ำหนักประมาณสักหนึ่งตันหรือ หนึ่งจุดห้า มันจะขึ้นได้เหมือนรถน้ำมันไหม เพราะปกติรถน้ำมันเนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยขึ้นปื๊ดไปเลย แต่ก็ใช้กำลังเครื่องพอสมควรควันนี้จะดำออกไปเลยครับแล้วก็พอมาใช้งานจริงๆของรถไฟฟ้าเนี่ยเราก็ทำการแบบจำลองใช้น้ำหนักจริงเลยคือ หนึ่งจุดห้า นะครับผลที่ออกมาก็ขึ้นได้คือจะค่อยๆ slow ขึ้นไปแล้วก็อ่ามันจะมีข้อแตกต่างอีกนิดนึงคืออย่างรถน้ำมันเนี่ยถ้าขึ้นไม่ได้หรือขึ้นไม่ไหวเนี่ยจังหวะเนี่ยรถมันจะซีแล้วมันจะไหลลงเลยแต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าตัวนี้ถ้าขึ้นไม่ได้คือคือมันจะคาคือรถมันจะไม่ไหลนะครับมันจะหยุดอยู่กับที่แล้วเราค่อยๆส่งตัวขึ้นไปได้อยู่นะครับในเรื่องของการแนะนำการบริการลูกค้านี่ก็ถือว่าถ้าให้ห้าคะแนนเต็มก็ให้ระดับห้าเลยนะครับตั้งแต่วันแรกเลยเพราะว่าตัวผมเองนี่จะเป็นคนที่ชอบถามผมก็ถามไปเยอะตั้งแต่วันแรกเลยว่าตรงนี้ทำยังไงตรงนี้ทำงานระยะยาวเป็นไงอะไรยังไงนะครับทางเจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานที่มาส่งมอบรถเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่างเทคนิคหรือจะเป็นน้องอ่าฝ่ายขายเนี่ยก็แนะนำดีตอบทุกเรื่องนะครับไม่มีกั๊กเท่าที่ถามดูนะครับรวมทั้งวันนี้มาก็มีการมาปรับเพิ่มในในส่วนของการออกตัวคันเร่งอะไรเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ดูแลดีนี่ถือว่าพอใจครับ
รถไฟฟ้านี่ดีกว่าครับ ดีกว่ารถน้ำมันแรงกว่าด้วยครับ แล้วก็นิ่มขี่นิ่มสบายเครื่องไม่สั่นครับ เวลายกงานยกอะไรรวดเร็วทันใจครับขับขึ้นทางลาดชันก็ขึ้นลงปลอดภัยดีครับ เวลาชาร์จก็ชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ ไม่มีควันไม่มีเสียงปลอดภัยไม่เป็นมลพิษครับ
ค่ะเราก็ได้ส่งมอบรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยลูกค้าเนี่ยมาปรึกษาเราว่าลูกค้าต้องการเปลี่ยนจากรถน้ำมันเนี่ยมาเป็นรถไฟฟ้า แล้วทีเนี้ยหน้างานของลูกค้าเนี่ยมันก็จะมีเนินที่จะต้องใช้ยกสินค้าวิ่งผ่านที่ สอง จุดนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยไม่ได้ใช้งานหนักมาก เราก็เลยนำเสนอเป็นรุ่น H โฟร์ เนี่ยมาให้ลูกค้าทดลองใช้ดูก่อนหากลูกค้าใช้แล้วเนี่ยสามารถใช้งานได้ตอบโจทย์ ลูกค้าก็ซื้อเป็นรุ่น H โฟร์ ไป แต่หากลูกค้าท่านใดที่มีหน้างานมีเนินสูง ใช้งานต่อวันเนี่ยหลายชั่วโมง เราจะขอแนะนำเป็นรุ่น จี ทู หากลูกค้าท่านใดสนใจ หรือกำลังมองหารถไฟฟ้าแบตลิเธียมใช้งานอยู่นะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามปรึกษาขอคำแนะนำหรือให้เราเนี่ยมาประเมินหน้างานให้ได้นะคะ ว่าหน้างานของลูกค้าเหมาะกับรถไฟฟ้ารุ่นไหนนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ มั่นใจใช้วอเทค
มั่นใจใช้วอเทค